สวัสดีครับ มาผมมื้อนี้มาเฮ็ดหยังมื้อเนี่ย
ซุปหน่อไม้จ้ะ
มื้อนี้ได้เมนูซุปหน่อไม้ครับผมนี่ครับซุปหน่อไม้อูแล้วครับผมใส่ยานางเรียบร้อยครับแต่ว่าอีกซุปจะครึ่งนึงครับผมเอาตำพริกเลย
พริกกะกี้มาแล้วด้วยจ้ะ
มาพริกกี้ไฟหอมๆครับผมกระเทียมมีอย่างเนี้ยมีกระเทียม
มีกระชายจ้ะมีหอม
กระชายหอมครับผมหอมแดงครับ ตำมันเข้ากันครับผม หนังเคี้ยครับผม <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนกันเฮ็ดครับ <laughs> กล้องอายุใกล้ๆครับผม
กินกับปลาทูจ้ะจ้ะ
เอาใส่ก่อน
เฮ็ดเบิดบ่
เอาครึ่งนึงพอเดี๋ยวกินบ่เบิดเดี๋ยวจะกินมื้อหลัง เดี๋ยวกินบ่เบิดครับผมมันหลายโพดครับ เนี่ยผมซุปใส่ไอ้ ปลาทูครับผม นี่ครับเป็นปลาทูสองตัวครับผม เดี๋ยวเนื้อมันใส่ครับ
น้ำยานางใส่น้ำจังซี่
พอแล้วพอแล้วกินเบิด
โอเค ครึ่งเดียวจ้ะ นี่เขาก็
พี่ชู
ใส่หลายๆจ้ะ
ขายพี่ชูบ่ได้ครับผมเดี๋ยวบ่แซ่บ
ปลาร้า
ถอยมาอีกนะไม่เห็นกล้อง
ปลาร้าจ้ะ
ปลาร้านัวครับ สุปลาร้าบ้านเฮาบ่ได้ดอก ปลาร้าใส่ถังครับผม เป็นไอ้ร้อยๆไอ้ เป็นจักปีก็10ปีครับผม
อุ้ยเป็นแต่แซ่บ
ฮะเอาซื้อน้ำใหม่มันก็แซ่บแล้วกินกับผักลวกผัก
หน่อไม้มาแต่บ้านเลยจ้ะอ่อนดีดี
น้ำใหม่มาแต่สวนครับผมบ้านสวนครับน้ำใหม่หลายๆครับอยู่นาครับ หนานี่ยังไอ้เกิดน้อยนี่ครับผมหนาฝนครับ
ซิมก่อน
เอาบ่อนี่ใส่แต่
ไม่ได้ใส่ค่ะ
เอา
กินกับจ้ะนั่น
กินกับบ่
พี่ชิมให้หน่อย
อะ เอาขึ้นแล้วไปเถอะ
ไม่เปรย์สุดหน่อไม้ใส่ปลาทู
ม่วนบอกเพิ่นว่าใส่สุดหน่อยนั้นใส่ปลาทูป่ะนะ
โอ้ยบ้าเปลี่ยนก็ว่าไปทั่วใช่บ่ เค็มไหม
พอดี
โอเค ความเผ็ดก็พอดีเนาะหรือว่าพอดีกะพอดีแล้วพอดีกะใส่หอมจ้ะ
หอมใส่
ใส่หน่อไม้ไปได้ยังไงใส่หอม
หอมกับหั่นเรียบร้อยครับผม
หั่นเรียบร้อยแล้วโอ้ย
เอาใส่หมดเลย
หอมหลายบ่บ่เนี่ย
บ่หลายดอกใส่รส
ใส่หมดเลยเหรอ
แม่นใส่ได้มัน
ใส่หมดเลย
กินผักมันก็ดี
นัวไป ผักเสนน้ำเสนอผักนะ
โอ้ผักหลายครับผมเก็บมาจากหลังบ้านครับผมนี่ก็ ไอ้
แล้ว
บักผักแพ้วครับผมมีบักแตงบักทั่วครับผมแต่บักแตงซื้อเอาครับผม <laughs> บักพริกครับผมบักพริกหลังบ้านครับ
ซิมอีกก่อน
กระหล่ำบักเสื้อเอาครับผม
แซ่บ
ฮะ
ปรุงทีเดียวแซ่บเลยจ้ะมื้อนี้
จานมา
อ่ะช่วยถือจ้ะ ก่อนไว้ เดี๋ยวสิเทให้เบิ่งจ้ะจะแซ่บจะแซ่บ
เทเลย ที่เห็นบ่ล่ะ ควันเสีย ควันและขาง ซุปหน่อไม้ครับผม
ซุปหน่อไม้จ้ะ ซุปหน่อไม้
อยากกินซุปบักมี่เนาะครับผม ไม่ได้กินโดนแล้ว
กวดลงอีกก่อน
เอามาอีก เอาให้เบิดเลย
หน่อไม้เฮามันอ่อนดีจ้ะ เฮ็ดได้ก็แซ่บ
หน่อไม้พัฒนามันอ่อนครับผม
แม่น
มันบ่แม่นหน่อไม้ข้ามปีครับผม หน่อไม้แค่
เพิ่งเฮ็ดเด้อนี่
เพิ่งเฮ็ดครับ
แม่เฮ็ดหน่อไม้ปีนี้ แซ่บปะ
แซ่บ
ชิมนะ
ข้าวเหนียวตำครับผมนี่ครับ มาผม กินกันครับ
กินกันจ้า
<laughs> ข้าวแลงครับผม
ซุปหน่อไม้แซ่บ